วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Nu Gundam Entry Grade ตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมนุ ผมเป็นครีเอเตอร์ของไทยคอลเลกเตอร์ครับ เจ้า Nu Gundam ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 3 ของ line Entry Grade แล้วนะครับ ต่อมาจากเพื่อนร่วมไลน์อย่างคุณปู่ RX78 และ Strike Gundam สำหรับเพื่อนๆท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ Entry Grade เป็นลายกันพลาสำหรับมือใหม่ ที่สามารถประกอบได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาวในการประกอบ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นๆช่วยนะครับ สามารถที่ใช้มือบีบออกจากแผง แล้วก็ประกอบเป็นตัวได้เลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมว่าให้ใช้คีมช่วยตัด มันจะช่วยให้งานออกมาเรียบร้อยมากกว่า แล้วก็เป็นการป้องกันชิ้นส่วนหักด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้า Entry Grade พวกนี้จะมีชิ้นส่วน แล้วก็มีรายละเอียดน้อยกว่า High Grade แต่ในส่วนของขนาดเนี่ยนับว่าเท่ากันนะครับ ก็คือเป็นสเกล1:144 เท่ากัน ซึ่งเมื่อเอาไปเทียบกับเจ้า Strike แล้วก็คุณปู่ Entry Grade ที่อยู่ในลาย1:144 เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเจ้า Nu Gundam ตัวนี้ใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ แน่นอนว่าถึงแม้ขนาดจะเทียบเท่ากับ High Grade ได้ แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่เท่านะครับ พวกเส้นลายแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยดูน้อยลงไปถนัดตาเลยเมื่อเทียบกับพวก High Grade แต่ก็แลกกันมากับราคาที่ถูกกว่าพอสมควร อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ผมได้มาในราคา 300 ปลายๆนะครับ ยังไม่ถึง 400 ซึ่งราคานี้ก็อยู่ในระดับ High Grade ที่เรียกว่าถูกๆนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องของขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ก็เรียกว่าเข้ามาชดเชยกันนะครับ ถึงแม้ว่ารายละเอียดจะไม่เท่าเนี่ย แต่เรื่องของสัดส่วนของหุ่นเนี่ยสวยนะครับ เรียกว่าไม่ด้อยไปกว่า High Grade เลย สัดส่วนของหุ่นเนี่ยโอเคมาก โดยเฉพาะส่วนใบหน้าเนี่ยผมว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลย ในส่วนของ part ที่เป็น detail เนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้โล่งจนน่าเกลียดนะครับ เจ้าหุ่นตัวนี้นี่ไม่มีจุดที่เป็นจุดเว้าหรือว่าจุดกลวงที่เห็นได้ชัดซะทีเดียว แล้วก็รายละเอียดที่ add เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในพ่นด้านหลังขา หรือว่า detail ด้านหลังโล่นะครับ แล้วก็อย่างตรงส่วนข้อพับที่อยู่หลังเข่าเนี่ย พวกนี้ก็มี detail นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยโล้นๆมา ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย Entry Grade ตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีทีเดียว อีกส่วนหนึ่งที่น่าประทับใจมากเลยก็คือเรื่องของการแยกสีทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เขาลงทุนถึงขั้นขนาดให้ชิ้นส่วนขนาดเล็กนิดเดียวเพื่อประกอบลงไปในจุดต่างๆ เพื่อให้มันแยกสีได้ชัดเจนมากขึ้น เรียกว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะสำหรับผมนะ เพราะว่าผมไม่คิดว่า Entry Grade เนี่ยเขาจะใส่ใจมากขนาดนี้ อีกทั้งส่วนที่เป็นส่วนนูนแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับทำได้ค่อนข้างดีมากกว่า 2 ตัวแรกที่ผ่านมา บวกกับขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยทำให้สาย Modify นะครับแล้วก็สายทำสีเนี่ยสามารถที่จะซื้อไป Modify เล่นเดินลายนะครับหรือว่าทำสีได้เต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียว ในราคาที่ยังไม่ถึง 400 แบบนี้สำหรับผมผมถือว่าคุ้มมากเลยนะ แต่แน่นอนถ้าเกิดจะต้องพูดถึงจุดด้อยของตัวนี้ ผมว่าเรื่องนึงที่เราหนีไม่พ้นเลยก็คือเรื่องของข้อต่อนะครับ เรื่องการขยับต่างๆเนี่ยด้วยความที่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้ใช้แผง PC ทำให้เวลาเราใช้ความฝืดของพลาสติกในการที่จะขยับหรือในการที่จะแอคท่านะครับ ในจุดที่เป็นบานพับต่างๆ หรือในจุดที่เป็นข้อขยับเนี่ยถึงจุดหนึ่งจะหลวมนะครับ ซึ่งเขาเป็นข้อจำกัดของโมเดลไลน์ Entry Grade เพราะว่าคุณปู่ RX78 แล้วก็ Strike Gundam เนี่ยสองตัวแรกของลายนี้ก็มีปัญหาลักษณะนี้เหมือนกัน เรื่องหลวมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลายคนที่ไม่ขยับเลยตั้งเฉยๆก็หลวมนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วนั่นแหละว่าพลาสติกเนี่ยมันอาศัยความฝืดในการขยับ อีกอย่างหนึ่งคือบ้านเราอากาศมันมีช่วงอากาศร้อนอากาศเย็น การที่พลาสติกยืดตัวหดตัวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากอยู่แล้ว โดยเฉพาะอากาศร้อนนะ <laughs> ดังนั้นเรื่องการเสริมข้อต่อการใช้น้ำยาอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในความจำเป็นในการเล่นโมเดลลายนี้เหมือนกัน แต่ผมต้องเตือนไว้ก่อนเลยว่า Entry Grade เนี่ยเรื่องการข้อหลวมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ดังนั้นเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆ สรุปนะครับสำหรับผมเจ้า New Entry Grade ตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมากนะครับ ในราคาไม่ถึง 400 บาท แต่ว่าได้คุณภาพประมาณขนาดนี้ เจ้าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อไปทำสีหรือ Modify สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับในหลาย ๆ อย่าง สามารถเอาไปทำ Weathering สามารถเอาไปทำ Damage หรือว่าไปเดินลายเล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะฮะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มราคา หรือสำหรับมือใหม่ที่จะซื้อมาประกอบเองนะครับ หรือแม้กระทั่งจะซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคนที่ไม่เคยต่อกันพลามาก่อน ผมก็มองว่าค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้มันไม่แพงนะครับ มันคุ้มราคาอยู่ แล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งอยู่นะสำหรับคนที่ได้รับเจ้ากันพลาตัวนี้ไปเป็นกันพลาตัวแรก แต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนไปมีแค่เรื่องเดียวจริงๆคือเรื่องของการขยับ ถ้าซื้อไปตั้งเฉยๆค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ถ้าซื้อไประหว่างว่ามันจะขยับและอยู่กับเราได้นานเนี่ย อันนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติของลาย Entry Grade ก่อนว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตัวส่วนข้อขยับเนี่ยมันอยู่ได้แบบยืนยงขนาดนั้น แต่สำหรับผมนะ เท่าที่ผมเห็นเจ้า Entry Grade มา 3 ตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณภาพมันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าใครอยากได้ตัวที่มันมีรายละเอียดสวยงามกว่านี้ ขยับได้มากกว่านี้ผมแนะนำว่าข้ามไปที่ High Grade น่าจะตอบโจทย์มากกว่า ก็ถ้าใครหลงเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วชอบนะครับ ก็รบกวนกดไลค์แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบข่าวสารเกี่ยวกับโมเดลของเล่น หรือว่าการทำสีโมเดลด้วยพู่กันก็รบกวนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆรู้จักช่องนี้นะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของ channel เนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกๆท่านเลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ